สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับจากการที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับคุณเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินทองที่จะเริ่มเข้ามานะครับในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการทำธุรกิจการหารายได้อะไรต่างๆนะครับถือว่ามันจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมจะสำเร็จได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับคุณจะมีช่องทางการทำธุรกิจที่หาเงินหาทองได้ดีขึ้นกว่าเดิมและคุณก็จะเริ่มมีโชคลาภกับเขาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยก็จะดูดีเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะดีในเรื่องอะไรบ้างและมีอะไรที่จะมีความเสียหายที่ต้องระวังหรือเปล่าเราคงต้องไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับว่ามันจะเกิดผลอะไรกันบ้างซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เพื่อความชัดเจนและความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับผมขออนุญาตไปอธิบายบนกระดานดวงครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายมาครั้งนี้นะครับเขาย้ายเข้ามาทับตัวนะครับมาอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวตนของคุณนะครับอย่างแรกเลยที่เห็นนะครับก็คือการที่ดาวพฤหัสย้ายมาในตำแหน่งนี้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะครับซึ่งเขาเรียกว่าถือว่าเป็นราศีนระนะครับก็คือราศีที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับรูปคนด้วยเนี่ยนะครับ ก็ถ้ามีดาวพฤหัสมาทับลัคนาเขาถือว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับนระองค์เกณฑ์นะครับซึ่งการได้องค์เกณฑ์เนี่ยถ้าตามบทกลอนนะครับบทสุดท้ายเขาบอกว่ายศนั้นนาพันนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าดีขนาดไหนนะครับก็คือระดับมีนาถึงพันไร่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามีเกียรตินะครับหรือว่ามีความเเจริญที่ดีนะครับซึ่งมาดูกันนะครับถ้ามองดาวพฤหัสเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สติปัญญานะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดกับชาวลัคนาราศีกุมเลยก็คือในช่วงก่อนหน้านั้นที่ดาวพฤหัสที่มองเป็นเรื่องความรู้สติปัญญานะครับมองเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาอยู่ในภพวินาศนั่นหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีความอึดอัดคิดอ่านอะไรก็ไม่ค่อยถูกต้องมีความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของระบบความคิดนะครับและการอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันก็ทำให้มีความอึดอัดต้องคอยปรับคอยจูนนะครับแต่พอดาวพฤหัสย้ายออกนะครับแยกออกจากดาวเสาร์อย่างแรกคือโปร่งขึ้นอย่างที่สองคือมาทับตัวตนของคุณมันเกี่ยวกับความรู้ของคุณโดยเฉพาะนะครับและมาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เพราะฉะนั้น ถ้ามองในเรื่องเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับความรู้ของคุณนะครับการคิดอ่านการเรียนรู้การประเมินสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยคุณจะทำได้ดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสมันมีความเข้มแข็งมากขึ้นและถ้ามองความหมายของกลุ่มบุคคลที่เป็นเกี่ยวกับดาวพฤหัสนะครับซึ่งเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับบรรดาผู้ทรงศีลนักบวชนะครับเกี่ยวกับอัยการเกี่ยวกับคนที่ทำงานด้านกฎหมายนะครับเกี่ยวกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับความรู้เรื่องของคุณธรรมศีลธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถือว่าเวลาที่ดาวมาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และมาทับตัวนะครับ ถือว่าเขาก็จะมาส่งผลดีกับคุณด้วยเหมือนกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่กับคนในกลุ่มที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็จะมามีสัมพันธ์ที่ดีกับคุณแล้วก็มีส่วนช่วยในการส่งเสริมหรือการให้ความรู้ให้การสนับสนุนกับคุณด้วยเช่นกันถือว่าจะมีความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้มากขึ้นในช่วงนี้แล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้ามองเป็นเรื่องทิศดาวพฤหัสก็คือทิศตะวันตกนะครับทิศประจิมเพราะฉะนั้นในทางทิศตะวันตกก็จะเหมาะกับการทำธุรกิจหรือก่อให้เกิดความสำเร็จอะไรได้ดีกับคุณในช่วงปีนี้ และถ้าเรามาดูในเรื่องของความหมายที่ดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าของกันนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรื่องกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงเงินนะครับหมายถึงทรัพย์สินหมายถึงเรื่องของการหารายได้เรื่องของการทำธุรกิจนะครับเวลาดาวกระดุมพระมาทับตัวแล้วมีความเข้มแข็งดีนั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะครับหลังจากดาวพฤหัสย้ายเนี่ยคุณจะเริ่มมองหาช่องทางในการทำธุรกิจได้ดีคุณจะประเมินเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องของการหารายได้ต่างๆได้ดีคุณจะมีช่องทางในการทำธุรกิจอะไรต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นคุณจะเริ่มมองอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ชัดเจนและเป็นช่วงที่เงินทองก็จะเข้ามาหาคุณนะครับมีโอกาสที่เรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณคุณจะทำธุรกิจต่างๆได้ดีมากขึ้นนะครับมีช่องทางทางธุรกิจที่มากขึ้นและจะมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงกับเรื่องของการทำธุรกิจการหารายได้ต่างๆเหล่านั้นด้วยซึ่งมันจะมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนที่ดาวการเงินอยู่ในช่องวินาศเนี่ยมันจะมีเหตุของความเสียหายหรือว่ามันจะมีความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่พอมาอยู่ทับตัวเนี่ยความผันผวนความเสียหายเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับดาวพฤหัสอีกความหมายหนึ่งก็เป็นเจ้าของเรื่องลาภะที่เป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเวลาดาวโชคลาภความสำเร็จมาทับตัวอย่างแรกที่เห็นได้ก็คือคุณจะทำอะไรได้สำเร็จได้ดีขึ้นคุณจะมีแนวทางมีความสามารถในการเรียนรู้หรือมองหาช่องทางที่จะทำให้มันสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับและถ้ามองเป็นเรื่องของโชคลาภถือว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จอะไรกับเขาได้บ้างเหมือนกันเพราะก่อนหน้านั้นโชคลาภมันไปอยู่วินาศโชคลาภจะมาแบบไม่คาดคิดหรือจะโชคลาภจะมาจากเรื่องของสิ่งเร้นลับจากต่างประเทศเท่านั้นแต่ในช่วงนี้เวลาดาวโชคลาภมาทับตัวและมีความเข้มแข็งดีถือว่าโชคลาภจะมาได้จากหลากหลายทางคุณจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นความรู้การเรียนรู้เนี่ยนะครับในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้อะไรนะครับคุณจะมีโชคลาภกับการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆได้ดีนะครับและเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภนะครับที่มาอยู่กับตัวคุณนะครับแต่ด้วยสถานะที่ในขณะนี้นะครับดาวที่เป็นตัวตนของคุณก็คือดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของพันธุนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐานการสร้างความมั่นคง นะครับเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องรถรานะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆนั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยก็โฟกัสเรื่องส่วนใหญ่ไปกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องรถรานะครับแต่การที่ดาวราหูเนี่ยนะครับมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับพันธุนะครับตั้งแต่เมื่อกันยาที่ผ่านมาเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งนิดนะครับมันเป็นตำแหน่งที่ดาวราหูอ่อนกำลังซึ่งดาวราหูเป็นตัวตนของคุณคุณก็จะดูแบบไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือไม่ค่อยมีความมั่นคงในความเป็นตัวเองนะครับไม่ค่อยเด่นชัดกับความเป็นตัวเองหรือบางทีเนี่ยเรื่องที่คุณต้องไปทำเนี่ยบางทีมันเป็นการทำเพื่อคนอื่นนะครับทำเพื่อส่วนรวมอะไรด้วยเช่นกันนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยการที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในตัวเองมาได้องค์เกณฑ์และเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้การประเมินการเรียนรู้การวิเคราะห์เนี่ยมันทำให้การตัดสินใจต่างๆของคุณในช่วงนี้นะครับมันก็จะดีขึ้นเพราะคุณจะมีการวิเคราะห์มีการประเมินมีการเรียนรู้มีการ หาเหตุผลอะไรต่างๆได้ดีขึ้นมันอาจจะทำให้การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็มีความรอบคอบขึ้นด้วย และเพื่อความชัดเจนนะครับเราไปสรุปส่งท้ายกันครับ สรุปส่งท้ายสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับจากการที่ดวงดาวอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับการย้ายมาของดาวพฤหัสเนี่ยก็เถียงไม่ได้เลยนะครับว่ามันจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันจะมีโอกาสเข้ามากับคุณมากขึ้นกว่าก่อนหน้านั้นนะครับแต่ด้วยการที่ดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวินาศของคุณเนี่ยนะครับซึ่งหมายถึงการอยู่เบื้องหลังการปกปิดซ่อนเร้นหรือเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมันก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับการที่จะโชว์ออฟมากนักหรือว่าการที่ออกสื่ออะไรมากนักเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะทำธุรกิจของคุณหรือว่าเวลามีโชคลาภอะไรของคุณเนี่ยก็อาจจะอยู่แบบเงียบๆนะครับอยู่แบบเบื้องหลังนะครับหรือไม่งั้นคุณก็จะต้องมาทำที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของต่างประเทศนะครับให้มากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องและจะทำให้คำว่าวินาศนั้นไม่ได้แปลว่าความผันผวนหรือจะต้องมีเหตุที่จะต้องเสียหายอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในปีนี้นะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับโชคลาภของคุณเพราะว่าถ้าเกิดคุณลุยต่อเนื่องนะครับในปีหน้าเนี่ยผลที่จะเกิดเนี่ยมันจะดีกว่านี้อีกถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยและถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่คุณรักนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมเพื่อเขาจะได้รู้นะครับว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ